และล่าสุดนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นะคะตำรวจไทยค่ะได้มีการบุกจับ2บิ๊กบอสใหญ่ที่ซุ่มอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นตัวการสำคัญในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะสั่งการไปยังประเทศต่างๆด้วยทีนี้ค่ะก็ต้องมาชมกันค่ะเพราะว่าในครั้งนี้นะคะกับพลตำรวจโทสยามบุญสมค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะและพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีค่ะรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและรองหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลค่ะชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้มีการแถลงผลการจับกุมค่ะ2 Big Boss นะคะซึ่งเป็นชาวจีนนะคะก็คือยีวานโยค่ะอายุ 29 ปีสัญชาติจีนนะคะและลี่เว่ยเจียอายุ 30 ปีค่ะสัญชาติจีนเช่นเดียวกันนะคะผู้ต้องหาตามหมายศาลจับนะคะก็เรียกว่ามีการจับในที่นี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องของข้อหาค่ะธุระจัดการโฆษณาขายข่าวใดๆนะคะเพื่อให้มีการซื้อขายให้เช่ายืมบัญชีเงินฝากหรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์นะคะในการทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและก็ความผิดอาญาต่างๆด้วยทีนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีการยึดของกลางจำนวนมากเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินสดสกุลไทยและเงินต่างชาตินะคะก็ต้องบอกว่าประมาณ 400,000 กว่าบาทแต่ยังไม่หมดค่ะเพราะว่ามีของแบรนด์เนมนะคะ 4,300,000 กว่าบาทนะคะมีรถหรูอีกนะคะคันเป็นโอ้โห10 กว่าล้านเลยคุณผู้ชมแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีก5เครื่องพร้อมกับซิมต่างๆที่ยังไม่ได้เปิดใช้อีกมากมายรวมมูลค่านะคะกับการตรวจทรัพย์สินนะคะยึดกันมาในครั้งนี้ค่ะมูลค่านะคะประมาณอยู่ที่ 15,358,046 บาทด้วยกันคุณผู้ชมทีนี้ประเด็นนี้ต้องถือว่าสำคัญยังไงเพราะว่าในเรื่องนี้นะคะก็คือ2 Big Boss นะคะเขาใช้กลวิธีในการที่จะหลอกลวงผู้บริโภคนะคะแล้วก็ประชาชนที่มีความซับซ้อนและแตกต่างไปจากเดิมค่ะคุณผู้ชมคะปกติเนี่ยก็คือ ถ้ามีการติดต่อเข้ามาที่ยังเราใช่ไหมคะเขาก็จะมีการบอกว่าเรา นู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามมีการถูกโกงไปแล้วสมมุติว่าดิฉันถูกโกงเสร็จเรียบร้อยค่ะดิฉันก็พยายามหาหน่วยงานที่จะมาช่วย เรื่องนี้ทีนี้ล่ะเจ้า Big Boss นี้ค่ะและพรรคพวกมีการปลอมค่ะเป็นช่องทาง account ขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นหน่วยงานราชการไทยที่จะเข้ามาช่วยในการติดตามคดีและเอาเงินคืนให้ อันนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญนะคะ เหมือนการหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกในหลอกอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ เขามีการเผยแพร่ด้วย keyword สำคัญคือ ติดตามทรัพย์สินที่ถูกหลอกคืน มีการยิง ad โฆษณาปั่นยอดไลค์นะคะ หลอกลวงเหยื่อที่เคยถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เป็นการหลอกซ้ำหลอกซ้อนเลยคุณผู้ชม ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนะคะ ปีที่แล้ว มีผู้เสียหายท่านหนึ่งค่ะ เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากนะคะ ว่าเขาเนี่ย ถูกหลอกผ่าน Facebook ก็คือถูกอ้างว่า ให้มาแบบ ติดตามเรื่องราวตรงนี้ผ่านหน่วยงานนี้ได้เลย ซึ่งทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสูญเสียแล้วก็โดนหลอกเงินไปเพิ่มอีก ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกว่าสูญเสียเป็นล้านแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านของฝ่ายสืบสวนค่ะของสน.หัวหมากนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยสืบนครบาล ก็เลยมีการสืบสวนขยายผลในเรื่องนี้ต่อไป จนไปพบนะคะ พยานปากที่สำคัญบริเวณชายแดนหลายปากเลย และเขาก็ได้ข้อมูลมาว่าเป็นชาวจีน2คนก็คือรายชื่อที่ได้มีการบอกไปนะคะว่า นี่แหละคือตัวการสำคัญ ทีนี้นะคะก็ต้องถือว่า พฤติการของทั้งสองคนเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าผู้สั่งการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่บางประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านค่ะฝั่งตะวันออกนะคะ มีการเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ ที่อยู่ภายในตึก 20 ชั้นค่ะ แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยแหละไปเปิด Facebook แล้วก็ปลอมตัว ว่าตัวเองเป็นหน่วยงานราชการโดยการนำรูปของนายตำรวจระดับสูงมากมายเนี่ยมาปลอมแปลงค่ะ และก็สมอ้างนะคะ เพื่อให้ ผู้ที่เป็นเหยื่อเนี่ยเชื่อแล้วก็หวังพึ่งค่ะคุณผู้ชม น่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วก็ยังพบนะคะว่าตอนนี้เนี่ยในการดำเนินการตรงนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะจับ2 Big Boss ได้แต่ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีอีกก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่านี่คือ จุดที่ มีการหลอกแล้วหลอกอีกนะคะ จนทำให้เราเนี่ยก็เป็นกังวลแล้วก็กลัวไปตามๆกันนะคะ ทรัพย์สินที่เป็นของเราค่ะ